ชีสเนี่ย มาเฮามาเปิดพร้อมๆกันเลยว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแนวเลยนะแทนแทน ก่อนที่เราจะไปเฮ็ดพิซซ่าเราก็จะมาทำการนวดแป้งผสมแป้งกันก่อนเนาะใส่ ไข่ไก่หน่วยหนึ่ง ตีไข่ไก่ให้ละเอียด น้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะทุกคน เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับ แป้งพิซซ่าของเรา แซ่บขึ้นตื่มนะ ตามด้วยเกลือน้อยหนึ่งเนาะ เราจะใส่น้ำมันน้อยหนึ่งเนาะเพื่อว่าเวลาเราตีแป้งมันจะแบบบ่เหนียวนะ อันนี้โอจะเสิร์ฟเป็นนมจืดเด้อถ้าว่าบ่มีโยเกิร์ตเราก็เสิร์ฟนมจืดแทนก็ได้เนาะ ตีให้เข้ากัน โอจะเสิร์ฟเป็นแป้งสาลีนะ อันนี้ก็จะได้กะเอาเด้อ ถ้าว่าเราเฮ็ดหลายเราก็ เสิร์ฟหลายเนาะแล้วก็กะเอาแต่ว่าอันนี้อ้นจะเฮ็ดแผ่นเยอะเดี๋ยวหน่อยหนึ่งอ้นจะใส่6บ่วงแล้วก็ตามด้วย ผงฟูเนาะ ตามด้วยผงฟู เราจะมาคลุกเคล้าแป้งของเราเนาะ หรือว่าเราจะใส่มือนวดก็ได้เนาะเพื่อว่าให้แป้งของเรานิ่มดี แบบนี้เราก็ถือว่าได้แล้วเนาะทุกคน บัดนี้เราก็จะเอาแป้งของเราไปวางไว้บนกระทะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะเหล็กเด้อเซฟกระทะเหล็กเนาะทุกคนโมแม่นกระทะเรียบร่อนเด้อ <laughs> กระทะแดงเนาะกระทะเหล็กแดงอะนะทีแรกเราก็จะทอกน้ำมันใส่หน่อยนึง เพื่อบ่ให้มันติดหม้อเนาะ เราก็จะมานิ่นแป้ง พิซซ่าของเราได้ตามใจเลยนะ มักก้อนเยอะก็ นิ่นออกกว้างๆมักก้อนน้อยก็ บ่ต้องเอาออกหลาย <laughs> จัดได้ตามเจอเลยอันนี้ ทีแรกอ้นก็จะเอาซอสพริกใส่ก่อนนะ ซอส ผู้เหลือจีเซอร์ยี่ห้อเลยก็ได้เด้อ แล้วแต่ชอบแล้วแต่มัก ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາລູບແບບຊີ້ນະ. Mayonesa ໃສ່ກໍໄດ້ເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກໃສ່ ຜູ້ໃດບໍ່ຢາກໃສ່ກໍບໍ່ໃສ່ເນາະ. ອັດເນາະ ຕົບແຕ່ງໜ້າໃຫ້ມັນໜ້າກິນເນາະ. ໄດ້ແບບຊີ້ລະ ເຮົາກໍຈະເອົາປູອັດໄປເສີເລີຍ. ສຽບໄຟເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນວ່າມັนจะออกมาหน้าตาเป็นแบบเลินะ ເອົາຝາໝໍ້ນີ້ມາປິດເສີເລີຍເນາະ. ບັດນີ້ກໍໄດ້ເວລາມາເບິ່ງໜ້າตาพิซซ่าของเฮาแล้วเนาะทุกคน มา เฮามาเปิดพร้อมๆกันเลยว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแนวเลอนะ แทนแทนแทน ว้าว ทุกคน หน้าตาพิซซ่าของอ้นในมื้อนี้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย บ่น่าเชื่อเนาะว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เฮาลองมาคลีนเบิ่งเนาะ บัดนี้ก็เอาขึ้นจานพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะทุกคน ได้อยู่เนาะ ว้าว มาตักใส่จานกันก่อน นี่เนาะทุกคน หน้าตาพิซซ่าของอ้น เป็นแนวเดอ แซ่บบ่ ยองลงไปเลย หน้าตาพิซซ่าของเฮาเนาะทุกคน ถือว่าเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟกันแล้วเนาะ เฮาจิมาทำการปาดก่อนเนาะ ຄັ້งแรกเนาะที่ว่าเฮ็ดพิซซ่ากินเอง เกือบบ่รอดเนาะทุกคน สบายดีเด้อ ทักทายสบายดี FC เบิดสุคู่สุคนเนาะ ตอนนี้กะได้เวลาที่เฮาจะมาจรวด หรือว่าจะมาซิมพิซซ่านำกันแล้วเนาะ อันนี้กะเป็นพิซซ่าที่ว่าอ้นหากะเฮ็ดไปหว่างกี้นี้เนาะ แล้วตอนนี้มันกะสุกพร้อมเสิร์ฟพร้อมสวบกันแล้วเนาะทุกคน มาบ่ว่าหลายเลย มาเฮามาซิมพิซซ่าฝีมือของอ้น เฮ็ดเองกินเองครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะทุกคน แต่เกิดมาอ้นก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะ ก็เลยว่ารู้สึกว่าอยากกินพิซซ่าและแบบว่าเฮ็ดกินเองหั้นนะ อยากกินอะเลอกะเฮ็ดกินเอาเองเนาะทุกคน แซ่บบ่แซ่บกะกินเองเลยเนาะ <laughs> มาเฮามากินนำกันเลยเนาะทุกคน มาซิมอันแรกแหกหมานนำกันก่อน ว่ามันจะแบบรสชาติแบบใดนะ มา อันนี้เฮาก็ได้ทำการตัดแล้วเนาะ แซ่บ ได้อยู่ทุกคน อ้นคิดว่าอนาคตนี้จะไปเปิดร้านพิซซ่าว่าซั่น <laughs> จะมีคนซื้ออยู่บ่ล่ะ <laughs> แซ่บ แซ่บ แบบเฮาเฮ็ดมาแล้วก็กินตอนมันฮ้อนๆ เนี่ย แซ่บ แป้งกะแบบนุ่มกำลังดีเลย แล้วก็หอมปูอัด ชีส ครับ กินพิซซ่า เขาว่าให้กินคำเยอะๆ ทุกคน แล้วอ้นก็จะเลยจะกินคำเยอะๆ เลยเนาะ เอาอีกแผ่นหนึ่ง อันนี้มาซีมให้ทุกคนเบิ่งซื่อเด้อ เอาอีกแผ่นหนึ่งเนาะ แซ่บ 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 ซีมอีกแผ่นหนึ่งเนาะ อันนี้คือจิบ่แม่นซีมแล้วเนาะทุกคน คือจิแม่นกินเลยแล้วเนาะ ทุกคนมาฮอดตอนนี้อ้นกะจิซีมส่ำนี้ก่อนเนาะ สำหรับพิซซ่านี่ก็ได้ สำหรับมื้อนี้อ้นกะจิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าว่า FC ท่านเลยเข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของสาวเชียงขวางเด้อ เพื่อว่าเป็นกำลังแฮงใจ๋ให้อ้นและกะนกเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมาให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกเนาะ สำหรับมื้อนี้อ้นก็สิขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย